หายนะของการไร้ผู้พิทักษ์กฎหมาย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะพูดถึงสถานการณ์ที่อันตรายที่สุดที่สามารถเกิดขึ้นกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นั่นคือภาวะที่ องค์การบริหารส่วนตำบล หรืออบต ไม่มีตำแหน่งปลัดอบต ผู้เป็นหัวหน้าฝ่ายประจำ ในขณะที่นายกอบต มีพฤติกรรมส่อไปในทางทุจริตโกงกิน ท่านต้องเข้าใจว่าปลัดอบต ไม่ใช่แค่ข้าราชการระดับสูง แต่คือผู้พิทักษ์กฎหมาย และเป็นนกลไกถ่วงดุลอำนาจที่ต้องยับยั้งการกระทำที่มิชอบด้วยกฎหมายของผู้บริหาร หากปลัดว่างลงหรือถูกย้ายออกไปอย่างมีนัยสำคัญ นายกก็จะกลายเป็นผู้มีอำนาจเบ็ดเสร็จ ทั้งทางการเมืองและการบริหารทำให้เงินภาษีของประชาชนตกอยู่ในอันตรายสูงสุด วันนี้เราจะเจาะลึกสามมิติวิกฤตของสถานการณ์นี้ เราจะเปิดโปงความเสี่ยงในการทุจริตที่ง่ายและรวดเร็วขึ้นอย่างไร และที่สำคัญที่สุด เราจะให้แนวทางรอดและทางออกที่ปลอดภัยสำหรับข้าราชการที่ซื่อสัตย์ซึ่งติดอยู่ในวงจรอุบาทนี้ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาดูว่าเมื่อกฎหมายถูกละเลย เงินหลวงของเราจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ หนึ่ง วิกฤตการณ์การทำลายการตรวจสอบภายใน The Vicious Cycle เมื่อไม่มีปลัด ระบบการตรวจสอบภายในของอบต ก็จะถูกกำจัดออกไปทันที เปิดช่องให้นายกสามารถดำเนินการตามอำเภอใจ ไร้ผู้กล้าทักท้วงตามกฎหมาย หน้าที่หลักของปลัดคือการกลั่นกรองและทักท้วงทุกคำสั่งของนายก ที่ส่อไปในทางมิชอบ หรือขัดต่อระเบียบพัสดุและกฎหมายการคลัง แต่เมื่อปลัดว่างลง นายกจะสั่งการไปยังหัวหน้าส่วนราชการอื่น ๆ ที่ได้รับแต่งตั้งให้รักษาราชการแทน ซึ่งบุคคลเหล่านั้นมักจะขาดอำนาจและความกล้าหาญ ผู้รักษาราชการแทนมักเป็นผอ.กองอื่น ที่มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายน้อยกว่าปลัด และไม่ต้องการมีปัญหากับนายก จึงมักจะเลือกที่จะยอมทำตาม มากกว่าจะทักท้วง ถูกบีบให้สมคบคิด นายกจะเลือกผู้ที่ให้ความร่วมมือมารักษาราชการแทน เพื่อให้การอนุมัติงบประมาณและโครงการต่างๆ เป็นไปอย่างรวดเร็ว ทำให้กลไกตรวจสอบถูกเปลี่ยนเป็นกลไกอำนวยความสะดวกในการทุจริตแทน การเร่งรัดโครงการทุจริตและการปกปิดหลักฐาน เมื่อไม่มีปลัด การทุจริตโครงการก็จะง่ายขึ้นอย่างน่าตกใจ เพราะไม่มีใครเข้ามาขวางทาง อนุมัติเร็ว โกงเร็ว โครงการที่มีการปั่นราคา การฮั้วประมูล หรือการเบิกจ่ายเกินจริง จะถูกอนุมัติอย่างรวดเร็วในช่วงที่ตำแหน่งปลัดว่างลง จัดการเอกสาร นายกสามารถใช้อำนาจที่เหนือกว่า สั่งให้ผู้ที่รักษาราชการแทน หรือเจ้าหน้าที่ธุรการ ปกปิด แก้ไข หรือทำลายเอกสารสำคัญที่ใช้เป็นหลักฐานในการเอาผิดได้ง่ายขึ้น ทำให้การตรวจสอบจากภายนอกทำได้ยากลำบากมาก สอง วิกฤตการณ์เงินหลวงและขวัญกำลังใจ ผลกระทบไม่ได้จำกัดอยู่แค่การทุจริต แต่ยังทำลายงบประมาณและบุคลากรที่เหลืออยู่ การใช้จ่ายตามอำเภอใจและฟุ่มเฟือย เมื่อไม่มีปลัดคอยถ่วงดุล การใช้จ่ายงบประมาณจะเบี่ยงเบนไปเพื่อประโยชน์ส่วนตัวและทางการเมืองของนายกอย่างรวดเร็ว โครงการสร้างภาพ งบประมาณจำนวนมากจะถูกนำไปใช้ในโครงการที่สร้างคะแนนนิยมส่วนตัว เช่น การจัดงานรื่นเริงที่ฟุ่มเฟือย การซื้อของแจกจ่าย หรือการเดินทางที่เกินความจำเป็น โดยไม่มีใครทักท้วงเรื่องความประหยัดและความคุ้มค่า การละเลยโครงสร้างพื้นฐาน งบประมาณที่ควรใช้ในการซ่อมแซมถนน ระบบระบายน้ำ หรือสาธารณูปโภคที่สำคัญ จะถูกตัดทอนหรือเลื่อนออกไป เพื่อนำเงินไปใช้ในสิ่งที่นายกสนใจมากกว่า ทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนลดลงอย่างต่อเนื่อง ขวัญกำลังใจของข้าราชการที่ซื่อสัตย์ตกต่ำ เจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการที่ซื่อสัตย์จะตกอยู่ในสภาพที่ถูกบีบให้เลือกระหว่างความถูกต้องกับความอยู่รอด ถูกโยกย้ายและกลั่นแกล้งทางการบริหาร เพราะขาดผู้บังคับบัญชาที่สามารถคุ้มครองพวกเขาได้ วัฒนธรรมองค์กรที่เป็นพิษ การทุจริตที่เปิดเผยและไร้การตรวจสอบ จะสร้างความท้อแท้ให้กับผู้ที่อยากทำงานดี ทำให้เกิดวัฒนธรรมองค์กรที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวง และไม่มีใครกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง สาม แนวทางรอดและทางออกสำหรับข้าราชการที่ซื่อสัตย์ สำหรับข้าราชการที่ซื่อสัตย์ที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์วิกฤตนี้ การใช้ช่องทางและหลักฐานทางกฎหมายอย่างชาญฉลาด คือทางรอดที่ปลอดภัยที่สุด ขั้นตอนที่ หนึ่ง การปกป้องตนเองโดยการทักท้วงเป็นลายลักษณ์อักษร นี่คือมาตรการป้องกันตนเองที่สำคัญที่สุดตามระเบียบราชการ ทักท้วงอย่างเป็นทางการ หากนายกสั่งการให้ท่านทำในสิ่งที่รู้ว่าผิดระเบียบ ผิดกฎหมาย หรือส่อทุจริต ท่านต้องทำบันทึกข้อความทักท้วงอย่างเป็นทางการ เสนอผ่านสายงาน เช่น ผู้รักษาราชการแทนปลัดอบต และเรียนนายกอบต ระบุเหตุผลทางกฎหมาย ในหนังสือทักท้วงต้องอ้างถึงระเบียบ ข้อกฎหมาย หรือหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้องอย่างชัดเจน เพื่อให้บันทึกนั้นมีน้ำหนักทางกฎหมาย สำเนาเก็บไว้ส่วนตัว ต้องถ่ายสำเนาบันทึกทักท้วงและเก็บไว้ส่วนตัวอย่างปลอดภัย นี่คือหลักฐาน ชิ้นสำคัญที่สุดที่แสดงว่าท่านได้ปฏิบัติตามหน้าที่ในการตรวจสอบแล้ว ซึ่งจะช่วยยกเว้นความรับผิดทางวินัยและทางละเมิดของท่านเอง ขั้นตอนที่ สอง การรวบรวมหลักฐานด้วยความระมัดระวัง การร้องเรียนต้องมีหลักฐานที่แน่นหา และต้องทำโดยคำนึงถึงความปลอดภัย เก็บหลักฐาน โครงการผี บันทึกภาพโครงการที่ไม่ตรงสเปค โครงการที่เบิกจ่ายแล้วแต่ไม่ก่อสร้าง หรือใบเสนอราคาที่ปันราคาเกินจริง หากเข้าถึงได้ ใช้ช่องทางนิรนามหรือหน่วยงานภายนอก หากไม่กล้าเปิดเผยตัวตน ให้รวบรวมหลักฐานและส่งไปยังหน่วยงานภายนอกโดยตรง เช่น สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน หรือสตง หรือสำนักงานปปชประจำจังหวัด การร้องเรียนต่อหน่วยงานเหล่านี้จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ หากเป็นเรื่องการทุจริตของผู้บริหารท้องถิ่น การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ให้ปรึกษาผู้ตรวจเงินแผ่นดิน หรือผู้ตรวจการของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นในจังหวัดเป็นการส่วนตัว เพื่อขอคำแนะนำในการรวบรวมหลักฐานที่ถูกต้องและปลอดภัย ขั้นตอนที่ สาม การใช้สิทธิตามกฎหมายความรับผิดทางละเมิด ข้าราชการที่ซื่อสัตย์ต้องใช้กฎหมายเพื่อปกป้องตนเองจากความรับผิด หลักการหักล้างความรับผิด การทำหนังสือทักท้วง คือการแสดงเจตนาว่าท่านไม่ได้จงใจ หรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงในการทำความเสียหายต่อรัฐ หากมีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายในภายหลัง ท่านสามารถใช้บันทึกทักท้วงนี้เป็นหลักฐานในการปฏิเสธความรับผิดชอบ หรือหักส่วนความรับผิดชอบของตนเองได้ ความหวังสุดท้าย อยู่ที่พลเมืองและข้าราชการ วิกฤตอบตไร้ปลัด ในขณะที่นายกโกงกิน เป็นการทดสอบความเข้มแข็งของระบบยุติธรรม และจริยธรรมของข้าราชการสำหรับข้าราชการที่ซื่อสัตย์ การเอาตัวรอดไม่ได้หมายถึงการยอมจำนน แต่หมายถึงการใช้ความรู้และกฎหมายเป็นเกราะกำบัง และการรวบรวมหลักฐานอย่างชาญฉลาด เพื่อให้กลไกตรวจสอบจากภายนอกเข้ามาทำงาน ขอให้ทุกท่านตระหนักว่า เงินภาษีต้องได้รับการปกป้อง และความหวังสุดท้ายในการหยุดยั้งความเสียหาย อยู่ที่ความกล้าหาญในการทักท้วงอย่างเป็นทางการ และรายงานความผิดปกติไปยังหน่วยงานที่มีอำนาจเหนือกว่า เพื่อนำความโปร่งใสและปลัดที่แท้จริง กลับคืนสู่ท้องถิ่นของเราครับ